สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc กันอีกแล้วนะครับวิดีโอนี้นะครับเราจะมารีวิวเกี่ยวกับการหาเงินฟรีจากการเล่นเกมเศรษฐีนั่นเองนะครับ แต่ว่าเป็นเกมเศรษฐีเวอร์ชันที่ว่ามันไม่เหมือนกับเกมเศรษฐีที่เราเคยเล่นมาก่อนๆนะ อันนี้คือประมาณว่าเราก็ซื้อที่ดินแล้วก็ทำอสังหา แล้วก็จากนั้นก็รับในส่วนของรายได้เข้ามาเช่นเดียวกันนะครับผมนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของอเกมนี้กันเลยดีกว่านะครับ และนี่นะครับผมนะก็คือผมจะเปิดให้ดูในส่วนของประวัติการถอนเงินก่อนนะว่ามันสามารถถอนได้จริงนะ มีเกมนี้มีชื่อว่าเกม Rich Go นะเดี๋ยวส่วนเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เผื่อใครอยากเล่นบ้างในส่วนนี้นะครับ ผมถอนครั้งแรกเดือนสิงหาคมนะผมเล่นมาก็คือตั้งแต่เดือนก่อนนะเดือนสิงหาคมนะก็กับแปดสิบเก้าบาท สี่ร้อยเก้าสิบสี่ บาท ห้าร้อยแปดสิบแปด บาท ห้าสิบเก้า บาท หกร้อยห้าสิบเอ็ด บาท แล้วก็เก้าร้อยไม่ใช่ดิเก้าสิบเก้า บาทด้วยกันตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ทำรายได้ไปแล้วอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า บาทนะที่ยังไม่ได้ถอนเงินนะ ซึ่งผมสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาท เพื่อนๆก็เหมือนกันเลยเกมนี้สามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาท และอัตราส่วนการถอนของผมตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ นี่ดูกัน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จริงคือมีเงินทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบเก้า ห้าพัน หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบสี่ บาท แต่ว่าสามารถถอนได้เป็นแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะ วิธีการที่เราจะอัพเลเวลคือการเล่นเกมเศรษฐีนี่แหละนะครับ ก็คือตอนนี้ผมอยู่ในส่วนตรงนี้ เราก็ถอยลูกเต๋า ตอนนี้ผมมีลูกเต๋าอยู่ที่ ห้าสิบแปด ลูกนะ ใครลูกเต๋าหมดก็สามารถที่มากดเช็คอินได้ตรงนี้นะครับ กดรับได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็รับนะครับจากการที่เรานั้น อ่า ไปกดตรงนี้ด้วยการดูวิดีโอก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่า ส่วนนี้คือถ้าเงินลอยๆแบบนี้ก็กดรับเงินได้นะครับ แล้วก็เขาให้เราเล่นเกมอันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปเล่นเกมเศรษฐีก็เล่นเกมนี้ก่อนประมาณหนึ่งนาทีก็รับเงินไปที่เขาให้กับเรามาเมื่อกี้นั่นเองนะครับผมนะ ถ้าหากว่าเรากดมาแล้วก็ขึ้นแบนเนอร์ต่างๆนะอย่าไปกดเล่นต่อนะกดกากบาทไปเลยนะ ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเล่นเกมนี้สักพักหนึ่งให้ได้หนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ไปเนาะ ถ้าหลอดยังไม่เต็มนะ เราก็ต้องเล่นต่อนะครับ ดำเนินดำเนินงานต่อนะ ถ้าหลอดเต็มแสดงว่างานเมื่อกี้เสร็จสิ้นแล้วนั่นเองนะครับ โอเคทุกคนนะครับ ดูเหมือนว่าน่าจะเสร็จแล้วทุกคนนะ นี่ทุกคนนั้นได้มาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า บาท ให้เรากดตรงนี้ไปเราจะได้ สองจุดห้า บาทด้วยกันนะครับ ก็กดรับเลยนะครับ ทีนี้เราก็เล่นเกมกันนะครับ กดเข้าไปถอยลูกเต๋าได้สองนะครับ อ่า นี่ทุกคนนะ ซึ่งตรงนี้ก็คือว่าเราต้องอัปเกรดในส่วนของอสังหาของเรานะ กดอัปเกรดเลยนะ เออ ผมลืมไปทุกคนนะ ไม้ของผมไม่มีนะ เหลือแค่ สี่สิบเก้า เองนะ เราต้องการใช้ไม้อยู่ที่ แปดสิบ นะครับ และตอนนี้ผมขอเก็บเหรียญจากการที่เราทำอสังหาก่อนนะ กดตรงนี้ไปเลยจะได้อยู่ที่ สิบหกจุดหนึ่งห้า เค ต่อวินาที แล้วก็เหรียญที่ผมได้รับมาอยู่ที่ สองจุดเก้า เอ็ม นะ เหรียญตรงนี้เอาไว้ไปอัปเกรดในสองบ้านตอนที่เราเล่นเกมเศรษฐีนะครับ โอเคทุกคนนะครับผมนะตอนนี้เราก็รับแล้วในส่วนของเหรียญเมื่อกี้นะทีนี้เราก็เล่นเกมกันต่อได้เลยนะครับอ่า เมื่อกี้ไม้ของเราไม่มีนะ ถ้าเราหยุดที่ตรงนี้นะครับอ่าสามารถที่จะรับไม้ได้นะ แต่ว่าเมื่อกี้ผม อ่าไม่สามารถหยุดได้คือเราถอยลูกเต๋าแล้วก็ไม่โดนที่ตรงนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ซื้อพื้นที่อ่าอันนี้ซื้อได้นะครับอ่าไม้ของเราเหลือแค่ สิบเก้า แล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็ได้ค่า เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ อันนี้ก็สุ่มรับเงินนะได้มาอยู่ที่ หนึ่ง บาท ผมขอไม่เอาแล้วกันเนาะ โอเคทุกคนนะกดเล่นต่อเลยนะครับ นี่นะก็เดินไปหกอ่ะหก หกทางด้วยกัน หกครั้งด้วยกัน โอ้หกทางยังไงอ่ะไม้ไม่เพียงพอต่อก็กดต่อเลยนะครับ ไปต่อยาวๆเลยทุกคนนะครับ อันนี้ก็ไม้ไม่เพียงพอต่อเลยนะครับ ก็คือไม้สำคัญมากนะ คือผมพลาดตอนนั้นมีครั้งหนึ่งที่ผมไม่ได้กดรับไม้รัวๆเลยนะ ซึ่งมันได้รับไม้แล้วผมไม่ได้กดรับไง เสียดายมากเลยนะครับผม อ่าโอเค ทีนี้สุ่มรับเงินต่อนะครับ ต่อมาก็นับไปเลยนะครับ ไปต่อเลยนะครับ อ่านี่ก็ได้ตรงนี้ปัดไม้หรือเปล่าไม่ถึงไม้อยู่ดีทุกคนนะ อ่าก็ไปต่อนั้นได้อยู่ที่สี่นะครับ อ่าแล้วก็เดินต่อเลยนะครับ อันนี้ก็จ่ายไม่ได้เพราะว่าเรามีไม่ไม้ เรามีไม้ไม่เพียงพอนะครับ เข้าคุกเปล่าไม่เข้าคุกอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะลุยต่อไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าถ้าหากว่าครบหนึ่งรอบเราจะได้อะไรยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วทุกคนนะครับ ก็อีกรอบหนึ่งนะ กดเข้าไปต่อนะสาม หนึ่ง สอง สาม โอ้ย เกือบสี่เลยทุกคนเสียดายอ่ะ ถ้าสี่เมื่อกี้จะได้ไม้ด้วยนะครับ อันนี้ก็สองนะ แล้วก็ อ่า ครั้งหนึ่งนะ อันนี้น่าจะผ่านแหละ หนึ่ง สอง สาม ด้วยกัน นี่ทุกคนเรียบร้อยดี พอเราผ่านหนึ่งด่านปั๊บเขาจะให้เงินสดแก่เรามานะ อันนี้ก็ให้มาอยู่ที่ ห้า บาทนะ ให้เรากดคำว่ารางวัลคูณสองเราจะได้อยู่ที่ สิบเอ็ด บาทนะครับ โอ้โห ทุกคนนั้นได้มาอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทเลยทุกคนนะ กดไปแล้วก็เดินไปต่อนะครับ แล้วก็เล่นแบบนี้แหละทุกคนนะ อันนี้คือเล่นเกมเศรษฐีแล้วก็อัปเกรดในส่งบ้านนะครับ โดยการใช้ไม้แล้วก็แล้วก็ใช้เหรียญนะครับ แล้วก็ลุ้นรับเงินสีเขียวนะครับ ต่อมา มาดูภารกิจนะครับ อ่า นี่ทุกคนนะรับไปเหรียญหนึ่งบาทด้วยกันกดเข้าไปเลยนะ แล้วก็นะครับเรามารับต่อแล้วเมื่อกี้ก็อันนี้เลยทุกคนแล้วก็มารับอันนี้ต่อนะเราอัปเกรดไปแล้วแล้วก็อันนี้รับไปได้จากสังหาก็ได้มาอยู่ที่สองบาทและดูวิดีโอให้ครบห้าวิดีโอเราจะได้อีกหนึ่งบาทส่วนดาวน์โหลดแล้วก็เล่นไม่ต้องทำนะเสียเวลาทุกคนเพราะมันไม่ได้รับเลยทุกคนนะ แล้วก็มาอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทางของการเชิญเพื่อนนะครับนี่นะเยอะมากทุกคนนะเยอะมากเลยนะฝากรหัสเชิญด้วยนะครับเจ็ดห้าสี่หกแปดนะครับนี่ทุกคนนะเมื่อเพื่อนของเราทำได้หกภารกิจนี้นะมีภารกิจอะไรบ้าง สมัครสมาชิกเราจะได้ยี่สิบบาทถ้าสมัครผ่านลิงก์เรานะครับเพื่อนทำภารกิจรับสิทธิพิเศษสำหรับมือใหม่เสร็จสิ้นเราจะได้หนึ่งร้อยบาท เพื่อนมีเลเวลเจ็ดเราจะได้เก้าสิบบาทเพื่อนมีเลเวลสิบเราจะได้หนึ่งร้อยบาทเพื่อนมีเลเวลสิบห้าเราจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเพื่อนมีเลเวลยี่สิบเราจะได้หนึ่งร้อย หกสิบบาทโดยการวิธีการเชิญก็กดคำว่าเชิญเพื่อนทันทีนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากคัดลอกข้อความนี้กดคำว่าคัดลอกเนื้อหาแต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนก็กดเปลี่ยนได้ หรือใครไม่อยากได้ข้อความนี้อยากได้แค่ลิงก์อย่างเดียวก็กดลิงก์อย่างเดียวตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ในส่วนการเชิญนะครับต่อมาก็เป็นส่วนการ ถอนเงินนะครับก็มาที่คำว่าถอนเงินตรงนี้แล้วก็เลือกว่าเรานะครับดูตรงนี้นะ ดูตรงนี้ถ้าหากว่ามากกว่าประมาณเก้าร้อยนะหรือไม่ก็ดูตรงนี้เลยก็ได้นะจำนวนเงินที่ได้รับสุทธินะ ถ้าเกินสิบบาทนะครับถอนได้เลยถอนทันทีเลยนะครับไม่ต้องเก็บไว้ไม่ต้องรอนะในส่วนนี้คือเก็บไว้ก็ได้นะแต่ว่าถ้าของผมคือผมจะเก็บไว้เป็นเลขกลมๆนะแต่ถ้าใครยังไม่เคยถอนนะอยากให้มั่นใจนะครับอ่าก็ถอนได้เลยนะเขาไม่ได้บังคับว่าต้องเก็บไว้ตรงนี้นะครับ และสามารถถอนได้ไม่เกินหนึ่งครั้งต่อวันก็คือง่ายๆเลยคือสามารถถอนได้วันละหนึ่งครั้งเงินจะเข้าภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมนะรอได้เลยนะแล้วก็กรอกถอนเงินทั้งหมดแล้วก็ใส่เบอร์ True Money Wallet แล้วก็กดคำว่ายืนยันการถอนเงินแค่นี้ก็สำเร็จแล้วนะครับผมนะส่วนใครนะครับ จะเล่นต่อก็เล่นได้ตรงนี้นะครับผมนะก็เล่นต่อลุ้นรอนะแต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะลุ้นไปในส่วนของการหมุนจนครบหนึ่งรอบมากกว่าเพราะมันจะได้เงินมากกว่านะครับถ้าเราหยุดที่เงินสีเขียวแบบนี้มันจะได้น้อยทุกคนนะแล้วก็เอาทุกคนนี่ทุกคนได้ไม้แล้วทุกคนนะกดคำว่าคูณสองเลยนะครับ โอเคทุกคนนะครับได้มาอยู่ที่สามร้อยสิบสองไม้ด้วยกันนะครับก็อ่ะเดี๋ยวนี้เราก็ไปต่อเลยนะครับแบบนี้เลยทุกคนนะ จอดบ้านไหนบ้านนี้เหรอโอ้บ้านนี้ได้พักผ่อนนะเราพักผ่อนจะได้รางวัลคูณสองคือได้ในส่งลูกเต๋าอีกสิบอันด้วยกันนะครับตรงนี้นะ โอเคเรียบร้อยได้มาอยู่ที่สิบอันด้วยกันนะทีนี้ก็เล่นเกมได้ต่อสบายเลยทุกคนนะก็นะถ้าเกิดว่าใครสนใจผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับก็ถามว่าเพื่อนๆนะครับสนใจก็ลองเล่นได้เลยนะครับทำฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับแล้วก็คลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้กับช่อง Tech Anc ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ